เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง เวทนา กายใจ ทุกข์ที่ต้องเรียนรู้ เวทนาคืออาการและความรู้สึก ทั้งหลายที่เกิดขึ้น เห็นและรับรู้ โดยผ่านร่างกาย สังขารธาตุขันธ์นี้ ตามสภาวะธรรม อันเกิดจากเหตุ จากปัจจัย ที่ส่งผลให้มันเกิดขึ้น ความรู้สึกต่างๆทั้งหลายนั้น ด้วยเหตุเพราะมีกายจึงมีเวทนา ด้วยเหตุเพราะมีเวทนาจิตจึงรับรู้ ด้วยเหตุเพราะจิตรับรู้ ปัญญาจึงได้เกิดขึ้น ด้วยเหตุเพราะปัญญาเกิดขึ้น ธรรมจึงตื่นรู้ด้วยปัญญา สภาวะแห่งกายที่เกิดขึ้น และอารมณ์แห่งใจที่ปรากฏ ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแสดงธรรมอันเป็นไตรลักษณ์ เป็นธรรมดาและเป็นธรรมชาติของสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ให้มนุษย์เราได้พินิจพิเคราะห์ และพิจารณาถึงความจริงแท้ของธรรมชาติที่เกิดขึ้น กับธาตุสี่ขันธ์ห้า ซึ่งเป็นสังขารธรรมของเรานี้ เมื่อธาตุดินน้ำลมไฟ รวมตัวกัน ก่อให้เกิดสภาวะธรรมแห่งสังขารนี้ เป็นกายหยาบที่สกปรก และต้องดำรงธาตุขันธ์ด้วยอาหาร มีกระบวนการเพื่อดำรงชีวิตอยู่ โดยอาศัยปัจจัยจากภายนอก เช่น อาหาร น้ำ และอากาศ สภาวะธรรมของเวทนาที่เกิดขึ้น เช่น ความเจ็บปวดกายและใจนั้น ล้วนมีสาเหตุ มีปัจจัย อันเป็นพื้นฐาน ที่ส่งผลให้มันกำเริบ หรือเกิดขึ้นได้ แต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และอยู่กับมัน รวมถึงใช้ปัญญาจากการเจริญสติภาวนา เพื่อพิจารณาหาต้นสายปลายเหตุของสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น อันส่งผลกระทบ ต่อสภาวะร่างกายและจิตใจของเราให้เกิดเวทนานี้ ในสังขารร่างกายและจิตใจ อันเป็นธรรมแห่งไตรลักษณ์ ล้วนเกิดขึ้นจากเหตุ ตั้งอยู่ด้วยผลแห่งกรรม และดับลงไปตามสภาวะธรรม อันไม่เที่ยงแท้และแน่นอน ไม่มีอะไรที่ดำรงอยู่อย่างมั่นคง ความทุกข์อยู่กับเราไม่นาน ความเจ็บปวดไม่ช้าก็จางหาย ความเศร้าโศกเสียใจ สักวันก็ลืมมันสิ้นลงได้ หากคิดแต่เพียงว่า ตัวเรานั้น จะไขว่คว้า ซึ่งกองแห่งทุกข์ แล้วปล่อยความสุขให้ล่องลอยไป หรือว่า จะปล่อยวางความทุกข์ เพื่อให้ใจมีอิสระที่จะยิ้มรับกับความสุข แล้วกอดมันเอาไว้ เวทนาทั้งกายใจที่มันเกิดขึ้น เราทุกคนย่อมรู้สาเหตุของมันดี แต่จิตใจของเราต่างหาก ที่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับอารมณ์ และความรู้สึกอันเลวร้ายนั้น ปล่อยให้หัวใจไขว่คว้าทุกข์ ปล่อยให้กายกอดรัดเวทนา ทั้งๆที่รู้ว่ามันเจ็บปวด เมื่อใดที่เราเรียนรู้ไตรลักษณ์ของธรรมชาติทั้งหลายเหล่านั้น เราจะมองเห็นว่า มันเป็นธรรมดาเช่นนั้นเอง เราเพียงแค่เฝ้ามองดูมัน ในเวลาณขณะที่มันเกิดขึ้น ดูผลที่ได้ในยามที่มันดำรงอยู่ และเมื่อมันดับสูญสิ้นลงไปนั้น เราได้เห็นสภาวะธรรมเช่นไร เวทนาก็เหมือนกับความฝัน ยามที่เรามีสติปัญญาตื่นรู้เมื่อไหร่ มันก็ไม่อาจส่งผลกระทบใดๆ ต่อร่างกายและจิตใจของเราได้ สติปัญญาที่ว่องไว จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่ง ทุกข์ได้แต่อย่านาน เจ็บปวดได้แต่อย่ายึดมั่น เรียนรู้ทุกข์ได้สุขเป็นกำไร เรียนรู้ความเจ็บปวดย่อมได้ความเข้มแข็งและอดทน การเรียนรู้จากกายเวทนา และจิตอย่างเข้าใจถ่องแท้นั้น ย่อมเห็นซึ่งธรรมอันประเสริฐ กายเวทนา จิต และธรรม ไม่เคยหนีหายห่างไกลจากกัน อยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคน อยู่ที่พละกำลังแห่งจิตใจ นี่แหละ ทุกข์ หนึ่งในอริยสัจสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสรู้ สาธุเจริญธรรมขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย